สวัสดีครับอยู่พีทเช่นเคยครับวันนี้ขอนำโอกาสเสนอหนึ่งคันนะครับเป็น Toyota Camry ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับเป็นรุ่น extremo นะ สองจุดศูนย์ จี นะไม่ใช้งานก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับวันนี้เปิดเสนอขายในราคาเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาเปิดตัวเขานะครับรุ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณล้านสามล้านสี่นะก็อยู่ล้านสามล้านสี่ล้านสี่ต้นๆนะครับถ้าหากใครอยากจะเป็นเจ้าของนะครับก็ถือว่าช่วงนี้เหมาะนะครับราคาเพียงครึ่งหนึ่งเองนะครับก็ มาดูกันนะครับว่าคันนี้นะครับมีความน่าสนใจแค่ไหนนะครับความสวยความงามความเดิมเขาเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปดูครับ เรามาไล่กันจากทางด้านหน้ากันเลยนะครับสำหรับ Toyota Camry extremo คันนี้นะครับเป็นโฉม Minor Change ปี สองพันสิบห้า นะครับขนาดเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะ ก็ ในเรื่องของออปชันด้านหน้านะครับก็จะเป็น ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running Light ที่เป็น แอล อี ดี นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้ รวมไปถึงระบบเซ็นเซอร์นะครับคู่หน้าก็ได้มานะครับ ก็ประมาณนี้นะรูปร่างหน้าตาเขานะครับ ในส่วนของล้อนะครับก็เป็นล้อแม็ก สีดำเงา two-tone นะครับ ก็เป็นแม็ก two-tone ให้ความสปอร์ตความหรูหรานะครับ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับมาพร้อมยางมิชลินทั้งสี่เส้นเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ เน้นในเรื่องของความนุ่มความประหยัดขับขี่สบายเสียงเงียบนะครับ ระบบเบรกคันนี้ก็ได้ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อมาให้นะครับพ่วงด้วยระบบเสริมแรงเบรกระบบกระจายแรงเบรกแล้วก็ระบบป้องกันล้อล็อกอัตโนมัติมาให้นะครับรวมถึงระบบ ควบคุมการทรงตัวต่างๆคันนี้ก็จัดว่าเต็มเลยทีเดียวสำหรับระบบความปลอดภัยต่างๆนะ ไล่มาถึงด้านกระจก มองข้างนะครับก็ เป็นกระจก มองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับปรับพับอัตราระบบไฟฟ้านะแล้วก็มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้นะ แถมยังมีระบบ Blind Spot Monitor มาให้ด้วย นะครับที่กระจกมองข้างนะคันนี้นะ ฟิล์มนะครับติดตั้งมาให้รอบคันบานหน้าเต็มนะคันนี้นะ ในส่วนของมือเปิดประตูนะครับก็เป็นสีดำนะครับแต่คาดด้วยโครเมียมนะครับดูดีดูสวยงามดูหรูดูคลาสสิกขึ้น นี่ Extremo นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ตกแต่งนะครับมีสเกิร์ตรอบคันเป็น สัญลักษณ์ Extremo ชัดเจนเลยนะคันนี้ก็เป็น Extremo แท้นะครับจากโรงงานเลย ไล่มาถึงด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านท้ายของเขาไฟละไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้สี่ตำแหน่งนะ ถอยมาให้สี่ตำแหน่ง นะครับแล้วก็ ในเรื่องของชุดแต่ง นะครับวันนี้ก็จะเป็นแนวแต่งแบบท่อคู่เลยดูหล่อดูเข้มเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะมาด้วยระบบกล้องมอง ถอยนะครับกล้องมองขณะถอยหลังด้วยก็ ถือว่าออปชั่นครบเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้นะครับไฟเบรกดวงที่สามก็เป็น แอล อี ดี นะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านในเขา กับสำหรับห้องเก็บสัมภาระของ Camry นะครับก็เป็นห้องเก็บสัมภาระที่ค่อนข้างกว้างนะด้านหลังเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ถุงก๊อฟได้เลยนะสำหรับผู้บริหารหรือว่านักธุรกิจนะครับที่ชอบ อ่า ออกกำลังกายนะครับอาจจะไปตีกอล์ฟนะหรือว่า ไปปั่นจักรยานนะครับก็สามารถที่จะใส่จักรยานพับได้ นะเพราะว่าค่อนข้างกว้างเลยนะ ในส่วนของการท่องเที่ยวเดินทางนะครับก็สามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้เลย นะเพราะว่ามิติภายในห้องเก็บสัมภาระนี่ค่อนข้างกว้างเลยสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะครับแล้วก็รุ่นนี้นะ มาดูในส่วนของยางอะไหล่ นะครับยางอะไหล่นะครับเครื่องไม้เครื่องมือมีนะ ยางอะไหล่ก็เป็นล้อแม็กนะ นะครับขนาดเดียวกันเลยกับ ล้อที่ติดมากับรถนะครับ เก็บอยู่ด้านในปลอดภัยนะครับ ก็ตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับ รถคันนี้นะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเดินทางนะครับหรือว่าการ ขับขี่ นะครับใช้สอยประโยชน์ต่างๆนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ ปี สองพันสิบห้า นะครับเป็นรถขนาด D segment นะ ในกลุ่ม D segment คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของออปชันด้านใน เดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของออปชันด้านในกันนะครับ ก็มาเริ่มกันจากฝั่งคนขับเลยนะ ด้านในตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับแผงประตู ฝั่งคนขับนี่ก็จะ ตกแต่งด้วยพวก สีเงินเมทัลลิกนะแล้วก็ เป็นมือจับด้านในก็จะเป็นโครเมียมนะสวิตช์ ตรงฐานสวิตช์ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้สวยดีดูสวยงามเลยนะรุ่นนี้นะ ในเรื่องของออปชันด้านในนะครับกระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะ ออโต้แล้วทั้งสี่บานนะครับมาพร้อมระบบป้องกันการหนีบมาให้ด้วย นะก็จะมีในเรื่องของระบบ central lock มาให้ล็อกกระจกแล้วก็ สวิตช์ปรับพับกระจกแบบไฟฟ้านะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะมี Blind Spot Monitor มาให้นะครับก็ข้อดีของ Blind Spot Monitor ให้ก็ เตือนในเรื่องของมุมอับต่างๆนะครับ จะขึ้นแซงหรือว่ามีรถวิ่งสวนมีวิ่งแซงขึ้นมาเนี่ยก็ สัญลักษณ์ Blind Spot Monitor ก็จะกระพริบโชว์ที่กระจกนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะ มี วี ซี มาให้นะ ป้องกันการลื่นไถลของรถนะ แล้วก็มี Push Start นะครับ มาไล่มาถึงส่วนพวงมาลัยนะครับเป็นมัลติฟังก์ชันนะพวงมาลัยก็ ควบคุมในเรื่องของ เครื่องเล่นนะ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม จอเครื่องเล่นต่างๆด้านโน้นนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของโหมดแสดงผลการขับขี่ต่างๆนะก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็รับสายวางสายโทรศัพท์ อันนี้ก็มีในเรื่องของ Cruise Control มาให้เนี่ย แล้วก็ มีในเรื่องของ Paddle Shift มาให้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ชิฟเกียร์ได้ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับพวงมาลัยก็สามารถที่ปรับได้นะครับปรับตำแหน่งได้สี่ทิศทางเลยเราขึ้นลงเข้าออกได้ นะ ในเรื่องของจอแสดงผลนะก็เป็นจอ ออปติทอนแบบเรืองแสงนะครับถนอมสายตารวมทั้งจอตรงกลางก็จะเป็นจอ เอ็ม ไอ ดี แสดงผลการขับขี่ต่างๆให้ ก็สามารถที่จะดูประมวลค่าต่างๆได้ เครื่องเสียงนะครับก็เป็น เจ บี แอล นะติดตั้งมาให้เป็นจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว ในส่วนของ แอร์ ก็เป็น Air Auto นะครับสองสอง แยกโซนนะสองโซน ก็หน้าหลัง Air Auto แล้วก็สวิตช์ในเรื่องของ ม่านหลังคันนี้มีม่านหลังมาให้ด้วย เกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติหกสปีดนะครับอันนี้ก็มีโหมด S มาให้ ก็อรรถรสในการขับขี่ก็ทั้งแรงนะครับ ทั้งสวยทั้งแรงทั้งหรูว่าไปได้นะ เบาะนะครับคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับปรับได้แปดทิศทางนะ อันนี้นะเป็นเบาะหนังดูดีดูสวยงามเบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับปรับได้แปดทิศทางนะครับคอนโซลกลางตกแต่งด้วยลายไม้เป็นพรีเมียมนะเน้นเป็นพรีเมียมนะครับเน้นรถผู้ระดับผู้บริหารก็ว่าได้นะตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ wireless charger นะครับ นะ คันนี้นะ ออปชั่นต่างๆนะครับ ออปชั่นต่างๆถือว่ามาดีมาครบนะครับและคันนี้ปี สองพันสิบห้า ก็ยังถือว่าภายในนี่ดูแลดีมากนะครับเบาะยังเป็นสภาพ เบาะใหม่อยู่นะครับร่องรอยการฉีกขาดร่องรอยการใช้งานค่อนข้างไม่ ไม่ช้ำนะยังดูดีดูสวยงามอยู่เลยคันนี้นะ อ่ามาดูในส่วนของด้านหลัง นะ เห็นไหม ด้านหลังนะครับ Camry ด้านหลังค่อนข้างกว้างมากเลยนะด้านหลังนะครับกว้างมาก ด้านหลังนี่นั่งสบายมากนะครับ ก็ เน้นไปในเรื่องของรถผู้บริหารนะครับ เป็นปกติรถผู้บริหารระดับผู้บริหารในกลุ่มตลาดเขาชัดเจนนะ Camry นี่กลุ่มตลาดกลุ่มเป้าหมายเขาชัดเจนมากนะครับก็เป็นระดับผู้บริหารนะครับมีคนขับให้ดังนั้นเบาะ เบาะนั่งแถวหลังนี่ถึงออกแบบมาให้นั่งสบายนะ หรูหรา อันนี้ก็มีแอร์หลังมาให้ นี่ก็ที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วมาให้นะครับทั้งสองข้างก็จะเป็นม่านข้างนะม่านข้างม่านหลังนะแล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่มาให้ นะครับก็ถือว่า เป้าหมายนะครับแล้วก็กลุ่มเป้าหมายกลุ่มการตลาดเขาชัดเจนมากก็คือเป็นระดับผู้บริหารนะครับรถ คลาสนี้ก็เป็นรถขนาด D segment นะด้านหลังก็จะนั่งสบายนะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆออปชันต่างๆถือว่ามาครบมากนะ นี่นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกัน คันนี้นะครับ ฝากระโปรงก็จะเป็นแบบค้ำยันนะ ค้ำยันแล้วนะครับเป็นรถหรูรถระดับผู้บริหารนะ นะครับเปิดตัวราคาหนึ่งล้านสี่ล้านสี่ต้นๆนะครับก็ ฝากระโปรงก็จะให้มาในเรื่องของค้ำยันแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวานะครับ รอยเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆแต่เข็บต่างๆเป็นของแท้ของเดิมนะครับรับประกันไม่ชนหนักแน่นอนคันนี้นะไม่มีประวัติแน่นอนนะครับ อ่าสามารถตรวจสอบได้ นี่ ดูดีดูสวยงามทีเดียวนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะอันนี้ก็เป็นขนาดเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้า นะ ทั้งเร็วทั้งแรงนะครับทั้งประหยัดก็ว่าได้นะคันนี้ทั้งหรูนะเอางี้ดีกว่าทั้งหรูทั้งเร็วทั้งแรงนะ ก็ตอบโจทย์ได้เลยสำหรับคนที่ มองหารถนะครับเป็นรถระดับผู้บริหารนะครับ ด้านในนะครับอันนี้ก็ยังมีค้ำยันมาให้อันนี้ก็ ค้ำยันมาให้นะครับเป็นเป็นบาร์นะครับบัตค้ำยันมาให้เลย ในเครื่องนะเพราะว่าเครื่องยนต์นะครับให้อัตราเร่งที่ดีที่ มีความแรง ก็ถือว่า เป็น safety นะอันนี้ ถ้าใครมองหาอยู่นะครับคันนี้ทั้งสภาพโดยรวมนะภายนอกภายในนะจากราคาล้านสี่วันนี้อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทก็ถือว่า น่าจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ดูรีวิวกันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะความสวยความงามออปชั่นต่างๆนะครับทีนี้ถ้าหากใครสนใจนะครับอยากจะเดินทางเข้ามาดูรถจริงได้นะครับก็สามารถที่จะเดินทางมาได้ครับของเราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยเก้าสิบห้านะครับก็ติดถนนใหญ่เลยนะครับเยื้องๆโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะครับก็ เดินทางเข้ามาดูรถจริงได้นะครับรถจริงนี่ก็ถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะถ้าหากใครที่มองหารถนะครับต้องการรถไว้ใช้งานนะต้องการรุ่นนี้อยู่นะครับในราคาที่ประมาณนี้ไม่แพงมากนะครับก็ถือว่าสามารถที่จะเดินทางเข้ามาได้ หรือถ้าหากใครสนใจนะครับเป็นรถยนต์รุ่นอื่นนะอยากจะเข้ามาดูรถของเรานะครับก็สามารถเดินทางเข้ามาได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ของเรามีอยู่สองสาขานะครับอีกสาขาหนึ่งก็จะอยู่ที่หกสิบแปดนะครับแยกหนึ่งนะครับเป็นซอยเสรีไทยเช่นกันนะก็อยู่ตรงข้ามกันนี่แหละนะครับแล้วก็เดินทางเข้ามาถ้าใครมาไม่ถูกหรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามที่เบอร์ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะสุดท้ายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากทางร้านนะครับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับขอฝากเจ้า Toyota Camry extremo คันนี้ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ